สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับสวัสดี FC ยามค่ำคืนยามดึกๆนะครับตอนนี้แมงกาบี้ก็เพิ่งกลับมาจากงานวันเกิดน้องต้นข้าวนะครับวันนี้13สิงหาคมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับคอนเสิร์ตจบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ สนุกมากนะครับแล้วก็คลิปนี้แมงกาบี้ก็จะมาทำคลิปขอบคุณ FC นะครับที่ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับแมงกาบี้นะครับซึ่งแมงกาบี้ก็เกิดวันเดียวกับน้องต้นข้าวนะครับผม ครับแมงกาบี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมอวยพรวันเกิด ของแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ในฐานะแมงกาบี้ฟิล์มเป็นเจ้าของช่องเป็นแอดมินนะครับที่ได้ไลฟ์สดได้ทำคลิปน้องต้นข้าวนะครับให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ขอให้คำอวยพรที่ FC อวยพรให้กับแมงกาบี้ฟิล์มในวันนี้ ขอให้พรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ FC ได้รับ ด้วยนะครับอวยพรให้ผมมีความสุขให้ผมรวยก็ขอให้ FC มีความสุขแล้วก็ให้ FC รวยเหมือนกันนะครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้ จะไม่ลืมนะครับเพราะว่า แมงกาบี้เองก็ ดีใจมากๆที่ FC ร่วมกันอวยพรวันเกิดให้ ขอขอบคุณมากๆนะครับ FC ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องแมงกาบี้ฟิล์มแล้วก็ คอยดูคลิปแล้วก็ดูไลฟ์สดให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับผม นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเอง ตอนแรกเลยว่าจะไป ที่วัดอะไรนะ วัด ถ้ำอะไรสักอย่าง นะครับวัดถ้ำที่ FC บอกอะ ไม่ทัน นะครับ วันนี้แมงกาบี้ก็เลยโอน 1,000 นะครับเงิน 1,000 เอาไปให้แม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเมื่อเช้าน่ะวันเกิดผมน่ะ ผมโอนให้แม่ผมเป็นคนแรกเพราะว่าแม่คือพระในบ้าน นะครับผมโอนเงิน 1,000 ให้แม่นะครับเป็นวันเกิดผมคือทำบุญกับพระในบ้านแล้วก็ ผมไม่ได้ไปที่วัดถ้ำ ก็เลยบอกกับแม่ว่าให้แม่เอาอีกเงินอีก 1,000 เนี่ย ไปซื้อไก่ไปซื้อหมูมาทำกับข้าวแล้วก็ถวายให้กับปู่ตา นะครับปู่ตาก็คือศาลตรงสามแยกทางเข้าบ้านแมงกาบี้น่ะ ก็ให้แม่มีไก่ต้มไก่นึ่งนะแล้วก็ต้มข่าไก่ แล้วก็มีหมู อาจจะเป็น หมูลวกหมูจิ้มหรืออาจจะทำแกงให้ ปู่ตากินนะครับแล้วมีข้าวหุงข้าวแล้วก็ มีบุหรี่นะครับบุหรี่แล้วก็ น้ำนะครับแล้วก็เหล้าขวดหนึ่งนะครับให้ปู่ตาในวันพรุ่งนี้นี่คือแม่ผมทำ นะครับ นั่นแหละครับก็คือผมไม่มีโอกาสได้ไปทำบุญที่ไหนก็เลยให้แม่ทำบุญเลี้ยงที่บ้านนะครับเงินที่เหลือนะแม่ก็ได้เอาไว้ใช้จ่าย นะครับ ก็ส่วนเรื่องวันแม่นะทุกคนผมก็ มีความน้อยใจไหมก็มีความน้อยใจเรื่องพี่ๆนะ FC ต้องเข้าใจว่าครอบครัวผมอ่ะ มันไม่ใช่ครอบครัวที่สมบูรณ์ นะครับเพราะว่าสมาชิกในครอบครัวน่ะ นะครับได้จากไป2คนก็คือพ่อกับพี่ชายคนกลาง ผมมีพี่น้อง4คนตอนนี้พี่น้องเหลือ3คนมีผมพี่ชายพี่สาวแค่นี้เองครับแล้วก็แม่ นะครับ คราวนี้วันแม่เนี่ยพี่สาวไม่มาไหว้แม่ พี่สาวกับแม่ค่อนข้าง ไม่ค่อยลงกัน นะครับอะไรประมาณนี้นะ แล้วพี่ชายก็ อย่างว่าแหละปีนี้บอกเห็นบอกเมื่อวานบอกว่าจะมาแต่ก็ไม่มาผมโทรถามแม่แล้วว่าพี่ชายไม่มา ปีนี้ก็มีแค่ผมมาไหว้แม่คนเดียวนะครับแต่แม่เขาก็บอกแล้วนะครับว่า มาไหว้แม่น่ะเงินไม่จำเป็นต้องให้แม่ขอให้มาไหว้ก็พอ เงินไม่ใช่สิ่งจำเป็นนะทุกคน นะครับไม่ใช่ว่าแม่จะเอาเงินอย่างเดียวไม่ใช่ ขอแค่เห็นลูกนะมาไหว้แม่ก็พอแล้ว ปีละครั้งนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นะครับ แต่ผมก็อย่างที่ว่านะ พวกพี่ๆเนี่ยก็อย่างที่ว่าแหละเราใช้ชีวิตเขาเรียกไงมันคนละชีวิตแล้วอะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาไม่ไหว้ก็ไม่เป็นไรเขาอาจ ปีหน้าเขาอาจจะไหว้ก็ได้นะผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าผมพูดได้แค่นี้ครับ มาถึงเรื่องวันเกิดนะครับ ก็ เมื่อเช้าเนี่ยผมก็ได้ทำบุญก็คือเราซื้อ ไก่ย่าง นะฮะ ซื้อไก่ย่างผมไปเจอนี่ผมไปเซเว่นไปซื้อข้าวใช่ไหม แล้วมองไปฝั่งตรงข้ามมันเจอร้านไก่ทอดน่องไก่ใหญ่ๆอ่ะสามน่องมั้งเขาคิดผมแค่130 บาท นะครับผมก็บอกว่าให้เขาสับเป็นท่อนเล็กๆหน่อยผมจะให้ น้องหมาที่รีสอร์ทกินนะครับ หมารีสอร์ทมันมีอยู่2ตัวนะมันมีตัวดำตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสีส้มๆตัวหนึ่ง ผมก็ ซื้อไก่มาเลี้ยง หมาเพื่อนรักเรา2ตัว อันนี้คือทำบุญกับสัตว์แล้วก็ผมก็แบ่งไก่เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะ เอาไปให้แม่แมวกับลูกแมว ที่รีสอร์ทนี่แหละ นะครับแม่แมวกับลูกแมวนะที่ผมไลฟ์สดเมื่อเช้าอ่ะ แล้วก็เห็นว่าเขาก็อยากจะให้แบบ คือเขาถามว่ามีใครอยากได้แมวไหมเพราะว่า มันก็มีหลายตัวแล้วก็ทางเขาก็เลี้ยงไม่ไหวอะไรเงี้ยคือบ้านผมเคยมีแมวแต่ว่าแมว มันจากไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้าผมได้กลับบ้านอีกรอบนึงอ่ะผมจะเอาแมว ที่บ้านเรนรีสอร์ทน่ะไปเลี้ยงที่บ้านคือให้แม่เลี้ยง เดี๋ยวผมจะซื้ออาหาร นะครับ ส่งเงินซื้ออาหารให้แม่ คือผมเป็นคนรักแมวนะ ครับจริงๆแมงกะบี้เป็นคนทาสแมวนะ ครับถ้าระหว่างแมวกับหมาเนี่ยรักแมวมากกว่าหมานะ <laughs> นะครับ ก็จริงๆถ้าเกิดว่าแม่มีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนแม่ก็จะได้ไม่ค่อยเหงา นะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสได้กลับไปที่บ้านก็จะเอาน้องแมวที่เป็นลูกแมวอ่ะหลายตัวเหมือนกัน 4-5 ตัวเอาไปหมดเลย เป็นเพื่อนกันสนุกดี นะครับได้บุญทุกคนเลี้ยงเถอะ เลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาไม่เนรคุณหรอก ให้ข้าวมันกินอ่ะ มันจำนะครับมันจำ เนี่ยมันก็มานอนรอผมนะ ครับ คือมันรู้อะ ว่าเราน่ะจิตใจเราดีนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็บอก FC นะแล้วก็ วันนี้ผมก็ได้ทำบุญก็คือผม ให้เงินพี่มนา นะครับ500 บาทวันนี้คือช่วยพี่มนา เพราะว่าผมอยากช่วยคน ที่เขาลำบากกับเราเราจะได้บุญนะครับ จริงๆพี่มนาเนี่ยเมื่อวานผมให้พี่มนาไป200 บาท เอ้ย300เมื่อวานเป็นวันแม่ นะครับเมื่อวานเนี่ย ผมให้พี่มนาไป300ใช่ไหมช่วยค่าน้ำมันเขาเป็นวันแม่นะ แล้วเมื่อวานเนี่ยผมโอนเงินให้3แม่คู่รักต่างวัยคนละ500ก็มี แม่บัวน้องจ๊อบอะนะครับ แม่บัวนะจำได้ไหม โอนให้แม่บัว แล้วก็แม่ที่2คือแม่เวียง น้องมังปอนนะให้แม่เวียงแล้วก็ อีกแม่หนึ่งก็เป็น แม่หญิงน้องยนที่ผมโอนให้ ก็คือวันแม่ผมทำบุญกับแม่แท้ๆพระในบ้าน นะครับ นะครับ แล้วก็เราก็ช่วยแม่ๆจากคู่รักต่างวัย นะครับผม คือ อะไรที่ผมช่วยได้ผมก็ช่วยนะคือใจมันอยากทำบุญ นะครับแล้วก็วันนี้ ผมก็โอนไปช่วยเพื่อนอีก500 บาทเขาไม่มีเงินซื้อข้าวกินเหมือนแบบเขายังกินมาม่าอยู่เขาทำงาน นะครับเพื่อนทำงานอยู่กรุงเทพ เพื่อนกันในเฟซนี่ไงแล้วก็เคยรู้จักกันสมัยทำงานโรงงาน เขาแบบเงินเขายังไม่ออกเขาก็กินมาม่ากับไข่ผมก็โอเค ผมก็โอนเงินไปให้500บอกเขาว่า เอาเงินเนี้ย ไปซื้อข้าวจะได้ไม่อด นี่แหละครับ ก็ ถ้าผมพอมีผมก็พอช่วยได้นะครับแต่ถ้าผมอ่ะไม่ค่อยมีเนี่ย ก็ยังช่วยใครไม่ได้นะทุกคนนะต้องพูดตรงๆนะ ไม่ใช่ว่าผมรวยนะผมก็ได้เงินจาก FC บ้างอะไรบ้างผมก็เก็บบ้างนะฮะ นะครับ ถ้าจังหวะเรามีเราทำบุญเลย นะครับ คือผมทำบุญวันแม่1วัน วันเกิดตัวเองอีก1วัน คือผมทำบุญ2วันแล้ว นะครับเนี่ยผมทำบุญแล้ว นะครับ อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าก็พูดถึงเรื่องวันเกิดเนาะ นะครับ แล้วก็แมงกะบี้ก็ได้อวยพรวันเกิดให้กับน้องต้นข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็วันนี้อาจจะคุยเรื่อง พัดลมที่แมงกะบี้เป็นของขวัญให้น้องต้นข้าวนะ ครับ <laughs> น้องก็ได้รับแล้วนะครับน้องได้รับอ๋อมันอยู่ในเครื่องนี้ว่าจะให้ดูรูป นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโพสให้ดูก็ได้ ผมส่งให้น้องแล้วนะครับ น้องบอกชอบ <laughs> ข้อความที่พี่แมงกะบี้เขียน หน้ากล่อง ผมเขียนข้อความเอาไว้ นะครับสุขสันต์วันเกิดน้องต้นข้าว พี่แมงกะบี้ขอให้น้องมีความสุขผมก็เขียนไปในนั้น นะครับเพราะว่าผมเตรียมตัวไม่ทันจริงๆอยากจะห่อของขวัญแบบสวยๆผูกโบให้น้องแต่ มันฉุกละหุกผมตามน้องตลอดมันไม่มีเวลาไปผูกของขวัญอ่ะ ผมก็เลยเขียนในกล่องมันเลยดีกว่า อย่างน้อยน้องก็ได้อ่าน น้องได้อ่านจริงๆนะ ผมก็ให้น้องอ่าน นะครับผมก็บอกว่าน้องว่าน้องเนี่ยน้องต้นข้าว พัดลมตัวเนี้ย มันหน้ามันใหญ่ที่สุดแล้วนะในบรรดาพัดลมมือถือ ปกติมันแค่ตัวนี้ประมาณกำมือนึงเนาะแต่ตัวนี้ประมาณนี้เลยนะหน้ามันใหญ่ แล้วมันเย็นครับ มันเย็นกว่ากันเห็นครับ นะครับ ถ้า FC เห็นพัดลมตัวสีขาวประมาณกลมๆเท่าๆฝ่ามือ นั่นคือพัดลมที่แมงกะบี้ให้น้องต้นข้าว พัดลมตัวนี้เกือบพันนะ ราคาเกือบพันนะครับแต่มันก็ไม่ถือว่าแพงมาก นะครับแต่ว่าคุณภาพมันก็โอเค เดี๋ยวแมงกะบี้จะสั่งมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าจะเอามาใช้เองนะครับ <laughs> อันตัวนี้ผมให้น้องต้นข้าว เดี๋ยวผมจะสั่งมาอีกตัวหนึ่งเพราะว่าผมจะใช้เอง นะครับ คือ สิ่งของพวกนี้ มันเป็นของใช้ทุกคน นะครับ ถึงเราจะไม่มีเงินจำนวนมากที่ให้น้องไม่ได้มีอะไร เยอะแยะมากมายนะครับ กลุ่มเราผีเสื้อปีกเขียวเนี่ยวันนี้ เรา โอนเงินไปให้ทางทีมเซฟโซนช่วยทำอะไรให้ 3,000 บาท นะครับเพราะว่าเราให้น้อง 3,000 ที่เหลือเนี่ย เราจะเอาเงินไปจ่ายค่าปีกผีเสื้อ พอเราจ่ายค่าปีกผีเสื้อเสร็จเนี่ย เราค่อยเริ่มเก็บเงินใหม่เพื่อที่จะเอามาใส่ในปีก นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามันสามารถใส่ได้เท่าไหร่ หรือเราพอใจประมาณเท่าไหร่เราถึงจะให้น้อง เพราะกลุ่มเราเล็ก นะครับกลุ่มผีเสื้อปีกเขียวเล็กนะครับแต่ก็อบอุ่นนะ ถึงจะเล็กแต่ก็อบอุ่นเพราะว่า เราได้ส่งให้น้องทุกบาททุกสตางค์ที่ FC โอนมามันอยู่ในบัญชี กสิกรสีเขียว นะครับซึ่งบัญชีนั้นเป็นบัญชีผมนะแต่ว่าผมไม่ได้ยุ่งนะผมใช้ออมสินสีชมพู นะครับ ถ้า FC ตามผมอยู่ก็รู้ว่าแมงกาบี้แยกบัญชีนะไม่ได้เอาบัญชีรวม นะครับ เพราะว่ามันจะได้ง่ายในการคำนวณในการใช้จ่าย ถ้ารวมกันน่ะ มันมั่วไปหมดครับบางทีก็คำนวณไม่ตรง นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ โอเคใช่นะครับ FC ที่ ครูนิวพูด ซึ้งมาก นะครับ ที่ครูนิวพูดซึ้งมากครับ แน่นอนครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะตัดแยกออกมาให้ นะครับผมคิดว่าถ้าผมตัดแยกๆเนี่ยมันน่าจะดีกว่า มันน่าจะดีกว่านะถ้าเราตัดแยกนะ ครับ ก็ค่ำคืนนี้ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีงานวันเกิดน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวก็ได้รับเงินหลายแสน เห็นเขาบอกครึ่งล้านอ่ะประมาณ500,000อ่ะ นะครับ อย่างน้อยเงิน 3,000 ในกลุ่มผีเสื้อปีกเขียวก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ให้มาลัยน้อง นะครับผมก็ดีใจ ที่ FC ช่วยกันโอนมาที่ มาลัยผีเสื้อปีกเขียวนะคนละนิดคนละหน่อย นะครับจนได้เป็นมาลัย นะครับ แค่นี้ผมก็ดีใจละที่ได้ส่งมอบให้น้อง เพราะว่าเราส่งมอบให้น้องในวันเกิดจริงๆอ่ะเราต้องส่งปีกผีเสื้อนะแต่คราวนี้ มันเงินไม่พอ เวลาก็เร็วมันไม่พอครับ ถ้าเราจะให้ปีกผีเสื้อน้องอ่ะเราให้วันอื่นครับ เห็นไหมวันนี้ มีกลุ่ม safe zone เขาให้ปีกผีเสื้อซึ่งมันซ้ำกับเรา นะครับถ้าเราให้ทับปุ๊บน้องจะใส่2อันไม่ได้น้องต้องใส่แค่อันเดียว เพราะฉะนั้นมันจะต้องเด่นแค่กลุ่มเดียว คือเราต้องเลือกวันที่จะให้ นะครับ แต่ของผมมันจะเป็นสีเขียวนะอันนี้มันเป็นสีเหลืองใช่ป่ะ แต่ว่ามันอันเดียวกันไหมอันเดียวกันครับ <laughs> ก็สั่งร้านเดียวกันอ่ะมันจะไม่เหมือนกันได้ไงอันเดียวกันคือไอ้นี่แหละครับ ไอ้ที่ FC เห็นปีกผีเสื้อเนี่ย มันเหมือนกันเดะเลย <laughs> เหมือนกันเดะครับ มันเหมือนกันเดะเลยนะครับเพียงแต่ว่าของเราจะบอกเขาว่าของเราเอาสีเขียวนะ เราไม่เอาสีเหลืองหรือสีอื่น นะครับเน้นเขียวครับ ไอ้ที่หงอนของมันก็อยู่กับด้านหลังอ่ะอันเดียวกันนะครับ ก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะนะครับ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณ นะครับ FC ทุกท่านที่ร่วมอวยพรวันเกิดทั้งแมงกาบี้ฟิล์มแล้วก็น้องต้นข้าวสุปิยานะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมอวยพรวันเกิดให้นะพรุ่งนี้แมงกาบี้จะไปไลฟ์สดที่สุพรรณอำเภอเมืองนะครับแล้วรอรับชมได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอ่ยคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ พบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ